สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ วันนี้วันหยุดชวนท่านดูกราฟอีกนะฮะ ก็เป็นการ ตามติดครับพฤติกรรมนะ หุ้นที่ทำ52 week high นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย 4 วันนะฮะ ลบเกือบ 80 จุดเนี่ย ยังยืนดีอยู่หรือเปล่านะเนี่ยลบ 1 2 3 4 วันนะฮะ <laughs> panic แบบโหโหดที่เบ่งเลยนะฮะ มาดูกันนะฮะ เอาเป็นตัวที่มันล่าสุดแล้วกันเนาะพวกนี้ฮะ แล้วนี่ฮะ TPS นะฮะ TP อะไรนะ TPS ก็ยืนได้ครับ ยืนได้ดีนะฮะ SPI ก็ไม่สนอะไรทั้งสิ้นฮะ Jazz ยืนได้ครับ HKCE 01 HKCE 01 ก็ยังคงอยู่ได้นะ เพราะว่ามันก็ ลงมา เหมือนกับย่ำที่แนวรับของ Super Trend นะฮะ HK13 ยืนได้ครับ นิดอาจจะหลุดนิดหน่อยครับแต่ก็ยังทรงเป็นโอเคนะ แต่ก็ลงตามอยู่เนาะเนี่ย1 2 3ตามนะ ลงตามแต่ยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นแล้วกันพูดอย่างนี้นะฮะ อาจจะดูมินเมนิดหน่อย Syntec ครับ SYNT Syntec ก็ หลุดฮะ หลุดอยู่ใต้ แนวรับของ Super Trend ครับ มันจบรอบขาขึ้นไปนะฮะ เมื่อกี้อะไรนะ Syntec Rocktech ครับ Rocktech ยืนได้ครับนะฮะ คือถ้ามองไปเรื่องเทรนนั้น ผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่หลุดเลยนะ ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นเลยนะฮะ <coughs> มีหลุดบ้างแต่ว่าไม่รุนแรงเท่าไหร่นะ ถ้าเรามีต้นทุนที่ต่ำก็โอเคครับ ทนได้เนาะ KWC อันนี้อะไรไม่รู้ข้ามไปGLD อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ GLD เนี่ย แข็งแรงนะฮะซุปเปอร์ฮะ โคโค่โคโค่ ยืนดีฮะ แข็งแรงฮะ Venture 19 Venture 19 หลุดครับ อันนี้หลุดเลยครับ Sauce SAUCE อันนี้ก็ยังยืนได้นะ เป็นว่าเทรนด์มันก็ไม่แข็งแรงนะฮะ Jazz GLD BCT ไปยัง PRM ครับ PRM โอเค ยังยืนได้ครับ อยู่ในเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับ NDX 01อะ NDX 01 หลุดครับ อันนี้หลุดไปแบบชัดเจนนะฮะ สามารถ เริ่มฮะ เริ่มหลุดฮะนะฮะ เสี่ยวมี่ก็ยังไม่หลุดครับ ยังยืนได้อยู่ดีครับ ซิส ยังยืนได้นะฮะ อาจจะลงมาหนักนิดนึงแต่ว่ายังอยู่ในกรอบของขาขึ้นอยู่นะครับ แซม อะไรไม่รู้ครับ ก็ไม่มี ปฏิกิริยาอะไรมากมายนักนะครับ โรจนะ ก็ยังคงยืนได้อยู่นะฮะ อาจจะลงมาตามแต่ว่า ไม่ถึงกับจบรอบอะไรมากมายนะฮะ ยังไม่ชัดเจนเนาะ MTC โอ้วันนี้จบเลยครับ จบแล้ว JCK อันนี้ก็จบเช่นกันครับ FUE จบฮะ E1V จบเช่นกันครับเนี่ย DR เวียดนามก็ไหลเลยครับ ไหลเลยนะฮะ CKP ยังยืนได้อยู่นะ <coughs> CKP แทน ยังยืนได้ครับ สเต็ก 19ยังยืนได้ครับ สเต็ก19สามารถ ว่าไปแล้วไม่หลุดฮะ หมดไปแล้วเนาะ WPH ยืนได้ฮะ SAV ก็ยังคงยืนได้นะฮะ Safe มีโดนกระแทกแต่ว่าดันขึ้นไปปิดได้ครับก็ยังคงพอมี พอแบบ เรียกว่า อะไรวะทนได้อีกสักเฮือกหนึ่งแล้วกันประมาณนี้นะฮะ มีหวัดเสียวประมาณนี้นะ มาลี จบครับมาลีจบ พอร์ต ยืนได้ครับ plus ยืนได้ฮะ AKR AKR ก็ยืนได้ครับ ออล่า จบครับนะฮะ อะไร หาร จบฮะ NDR จบ MDX จบนะฮะ Master จบ คือตัวที่ Master เนี่ยติด52 Week High ตั้งแต่ไหนวะ21 เดือน 3 ครับก็จบไปนะคนนี้เนาะ ชาว BCP ก็ยังคงยืนได้นะไม่จบนะครับ ชาว ก็ยังพอยืนได้นะฮะ CNT Top CNT อันนี้ก็เกือบไปจบแล้วครับ Top ยืนได้ครับ TRT ยืนได้ครับนะฮะ ต่อไปหุ้นเหล็กก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ น่าจะพังนะหลบพังนะครับ ข้ามไปเนอร์ครับเนอร์ มันก็ คาบเส้นนะจะยังไงนะ SISB จบนะฮะ แต่ถ้ามองในเทรนขา ขึ้นก็ยังไม่จบนะเพียงแค่มันหลุดไอ้ตัว indicator super trend ไปเองแค่นั้นนะฮะCNT อ๋อว่าแล้วฮะ CK CK จบ สแตนลีย์ นี่ก็จบนะฮะ HK13 ว่าไปละ น่าจะมีเท่านี้เนาะ STP TMD STP จบ TMD ก็จบนะฮะ โคว่าไปแล้วบรุก SCP จบ ก็ยืนได้ครับบรุกยืน SCP ยืนได้นะฮะ นี่ครับ เท่าที่จะ T Poly ทั้งไหม T Poly ก็ยืนได้นะฮะ ก็เท่าที่ดูก็ผมตีสักครึ่งหนึ่ง 50-50 นะครับ ยังมียืนดี 50% อีก 50% ก็จบนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ความแม่นยำก็ต่ำลง ความแข็งแรงก็ต่ำลงตามแรงกระแทกของตลาดนะครับ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ